ถ้าอยากมีอาชีพ ถ้าอยากมีเงินทอง ถ้าอยากรวยนะพี่น้อง ต้องดูเป็นเอก Channel
ไปเดี๋ยวผมพาผู้ชมไปดูอีกหนึ่งร้านนะครับของตลาดพี่ญาคนรุมนะครับ หรือว่าใน โกดังพี่ญาคนรุมนะ เมื่อหลังจากร้านนี้ได้เข้ามาขายกับพี่ญาคนรุมแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กัน หลังจากนี้เป็นไงบ้างเดี๋ยวไปตามไปชมกันนะ
รบกวนไปชิมให้ด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ยขอบคุณมากครับ นี่ปลาทู ปลาทูแล้วอยู่ข้างร้านขนมขนมครกเลยนะไปเดี๋ยวเราไปชิมเอ้ยไปดูขนมครกกันนะครับ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ ได้ได้เลยนะ ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากที่มาขายร้านพี่ญาแล้วเป็นไงบ้าง
จะบอกว่าจะโมนิดนึงค่ะว่าตอนนี้แป้งวันละสามสิบกิโลแล้วค่ะ
หมูอะไร แป้งมาสามสิบกิโลเลย
ใช่ค่ะ มาวันแรกสิบโล
แล้วคนยอดเป็นไงบ้างคนยอดอ่ะ
<laughs> คนหยอดคือเหงื่อซกเลยค่ะ ไม่ได้พักเลย
ตอนนี้กี่เตาแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้แปดเตาค่ะ
แปดเตานะ
ค่ะ
โหแล้วเป็นไงบ้างความภูมิใจมากไหมที่เราได้มาขาย
ภูมิใจมากเลยค่ะพี่
เคยคิดเคยฝันไหมว่าจะผ่านเข้ามาในนี้
ไม่เคย ไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยค่ะพี่แบบ รบกวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยค่ะพี่ขอแบบขอให้ได้เลย
อ๋อนี่คือเราไปเรียกบนกันมาเลย
บนกันมาเลยค่ะพี่ว่าให้ได้มาอยู่ตรงนี้
ขอหมดไปเท่าไหร่แล้วเรื่องค่าวนเนี่ย
<laughs> หลายอยู่ค่ะ หลายหาบอยู่ค่ะ
โอ้โห คือเล่นเล่นคือเราเล่นบนกันเข้ามาเลยนะ
บนกันเข้ามาเลยค่ะพี่แบบขอพรเลยว่าขอให้ได้ขอให้ได้ค่ะ
โอ้โห บอกเทคนิคได้ไหมบนอะไรถึงได้ผ่านเข้ามาอย่างนี้ เออไปขอใครมาด้วยว่า
<laughs> เป็นคนใต้ก็จะมีไอ้ไข่วัดเจดีย์ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะหนูมีด้วยนะ พามาขายของด้วยทุกวัน
<laughs> เนี่ยเรียกว่ามากับตาไคร่เลยว่างั้น
มากับไอ้ไข่เลยค่ะ
อืมนะตาไคร่นะนับถือเหมือนกันอ่า
<laughs> นับถือค่ะพี่
นี่นะครับก็ขนมครกเรียกขนมครกนั้นนี่ชื่อขนมครกว่าอะไรนะครับ
ลุงทินขนมครกโคตรอร่อยค่ะ ชื่อนี้พี่ยาตั้งให้เลยค่ะ
อ๋อนี่คือพี่ญาตั้งให้แล้ว
ตั้งให้เลยค่ะพี่ยาบอกให้เปลี่ยน
ก่อน ก่อนหน้าที่มาหาพี่ญาที่ชื่อขนมครกอะไร
เป็นขนมครกใส้ทะลักค่ะ
อ๋อขนมครกไส้ทะลัก
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันนี้คือลุงทิน
ขนมครกโคตรอร่อยค่ะใช่ค่ะ
โคตรอร่อย อ่านี่วันนั้นผมวันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยนะวันที่เขาเอามานำเสนอนะผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะคือยอมรับว่าของเขาอร่อยจริงแล้วก็ตัวแป้งเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์มากก็คือเป็นตัวแป้งแบบเนียนๆเหมือนเนื้อ
ค่ะ
กรอบนอกนุ่มในแบบ คือเราเคยกินขนมครกที่ตูดข้างในตูดจะมันจะนิ่มๆใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยเนียนมากๆเหมือนกินเครปก็เหมือนอารมณ์เหมือนกินเครปก็เหมือนนะครับ อืม อันนี้หกคู่ใช่ไหม หกคู่กี่บาทนะ
หกคู่ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาทนะครับนี่
เดี๋ยวพี่ดำโทรมาหลับดิ เดี๋ยวขอโทรกลับแป๊บนึง
อ๋ออ๋อพ่อค้าแม่ค้าเป็นคนใต้เหรอ
เป็นคนใต้ค่ะ
อ๋อ อ่านี่นะ น่ากินไหมผู้ชมน่ากินไหม เดี๋ยวดูวิธีการใส่หน้ากันว้า อ๋ออันนี้เรียกว่าไส้หน้าอะไรครับ
อ่า อันนี้จะเป็นหน้ารวมมันครับ
หน้ารวมมัน
จะมีมันจะมีเผือกมีมันม่วง มีฟักทองแล้วก็มีมัน
อ๋อก็คือรวมมัน อ่า อันนี้หน้าข้าวโพด ก็อันนี้หน้าอะไรครับ
นี่น่าจะเป็นหน้าต้นหอม
อ๋อหน้าต้นหอมคือหน้าดั้งเดิม อ๋อ
มะพร้าว
มะพร้าวเฮ้ยมีคนบอกว่ามะพร้าวอร่อยมากนะ นี่มะพร้าวมีคนบอกอร่อยมาก มะพร้าวอ่อนมีคนบอกอร่อยมากร้านนี้เมื่อกี้เมื่อเช้านี้ไลฟ์สดมีคนคอมเมนต์มาว่ามะพร้าวขนมครกมะพร้าวอ่อนอร่อยมาก
ช่วงนี้มะพร้าวแพงจะไม่ค่อยได้มันจะมาแบบไม่เยอะ
เพราะว่าเราใช้มะพร้าวสดอย่างงู้นเลยอะค่ะพี่
อืม อ๋อนั่งคุยกันแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะขูดอย่างนั้นเลย
เออนั่งคุยข้างหลังร้านอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ค่ะวันหนึ่งใช้เกือบยี่สิบลูกเลยนะคะพี่
นี่คุยง่ายว่าถ้ามีต้นมะพร้าวอยู่ใกล้นี่ก็ปีนกันแล้ว
ก็คือใช่ค่ะ
ปีนกันมาแล้วสดๆเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่
เอออันนั้นหน้าอะไรครับ
เดี๋ยว จะใส่หน้าอะไรคะ
อ๋ออันนั้นยังไม่เติมหน้า
ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องรอให้กะทิมันเซ็ตตัวนิดนึงค่ะ
อ๋อหน้าผักหน้าผัก
ค่ะ
ถ้าพูดง่ายว่าต้องนำมาอยู่ร้านพี่ญานี่ก็ทำกันแบบกระทะต่อกระทะเลย
กระทะต่อกระทะค่ะทำสดใหม่ค่ะ
แบบ ร้อนๆเลยแบบไม่
ร้อนๆเลยค่ะลูกค้าทุกคนลูกค้าทุกคนจะได้ของร้อนหมดเลยค่ะพี่
ไม่มีได้วางเลย เพราะอะไร
เพราะว่าขนมออกเร็วมากเลยค่ะพี่บางครั้ง
ต้องต้องบอกว่าทำไม่ทัน
ทำไม่ทันใช่ค่ะทำไม่ทัน
<laughs> เพราะอะไรก็เพราะทำไม่ทันไงไม่ถึงร้อน
แต่ว่าลูกค้าพี่ยาน่ารักเหมือนพี่ยาเลยค่ะคือรอได้ให้โอกาสเราได้แบบว่าทำขนมออกมาให้ได้ให้ได้ลิ้มลองกันทุกคนเลยอะค่ะพี่คือหนูต้อง
ทำไมครับ อืม อืมก็คือพูดง่ายๆรอรอก็ไม่บ่น
ใช่หนูขอบคุณลูกขอบคุณลูกค้าจริงๆอะค่ะที่ให้โอกาสหนูมากๆเลยเพราะว่าบางคนถ้าเป็นที่อื่นจะไม่รอนะคะพี่กระทะหนึ่งกว่าจะได้ขนมสิบห้านาทีค่อนข้างนานนะคะพี่แต่ลูกค้าที่นี่รอรอหนูทุกคนเลยใช่ค่ะ
อ่า อืม ครับ รอ ได้กินร้อนๆด้วย
ได้กินร้อนๆด้วยใช่ค่ะ
แล้ววันนี้มาช่วยกันกี่คนครับวันนี้
สี่คนค่ะตอนนี้สี่คน
สี่คน โอ้โหทุกทีก็สี่คนไหม
สี่คนแล้วค่ะพี่เพราะตอนแรกมากันสองคนแล้วก็เป็นสามคนตอนนี้สี่คนแล้วค่ะพี่สี่คนแล้ว
วันนี้สี่คนแล้วนะโอ้ นี่ครับเราดูก่อนหน้าที่มาร้านพี่ญาเนี่ยมีที่ไหนขายดีกว่านี้ไหม
ยังไม่เคยเจอค่ะพี่ยังไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ คือร้านพี่ญานี่ถือว่าขายดีสุด
สุดยอดเลยค่ะพี่
เรานี่ก็ไม่ธรรมดานะเป็นหนึ่งในเอาง่ายครับหลายอีกหลายคนมากเลยที่อยากจะมาขายที่นี่
ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่นี่รับไม่ไหวจริงๆกับปริมาณแม่ค้าที่ต้องการมาขายนะ
ค่ะ
แต่ว่าถือว่าเราก็เป็นโชคดีที่ได้เข้ามาขายที่นี่นะครับก็
ใช่ค่ะหนูก็รู้สึกว่าหนูโชคดีมากๆจริงๆค่ะ
โชคดีมากๆครับเพราะว่าผม
ขอบคุณพี่ยามากที่แบบให้โอกาสหนูได้มาอยู่ตรงนี้
อืม คือเราอยู่กับพี่ญามาเรารู้เลยว่าคนมานำเสนอของเยอะมากๆแล้วก็
ใช่ค่ะค่อนข้างเยอะจริงๆค่ะ
ไม่ใช่ว่าจะได้ขายกันทุกร้าน
ใช่ค่ะ
ของทุกอย่างก็ต้องถูกและดี
ถูกและดีค่ะ
ตามคอนเซ็ปต์พี่ญาเลย
ค่ะแล้วหนูก็จะ
เนาะ
confirm ว่าของหนูจะถูกและดีแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะพี่จะไม่
อืม ก็คือทำให้มัน
จะไม่มีการลดปริมาณอะไรทั้งสิ้นนะคะพี่จะให้ยังคงหวานมันหอมกะทิแบบเดิมื
อ ม
ตลอดไปอะค่ะ
ครับ อ๋อก็ทำตั้งใจทำให้ดีที่สุดเนาะ
ตั้งใจทำค่ะค่ะหนูจะเน้นชิมอะค่ะพี่เพราะว่าพี่ยาเคยบอกว่าทุกอย่างเราต้องชิมค่ะต่อให้สูตรมันจะเป๊ะแค่ไหนแต่เราต้องชิมหนูก็จะเน้นชิมแบบที่พี่ยาบอกเลยค่ะ
อื ม
แบบช็อตต่อช็อตเลยหนูชิมตลอดเพื่อไม่ให้ลูกค้าแบบได้รับของที่มันไม่ดีค่ะ
อืมครับก็เนี่ยเดี๋ยวเรามา นี่เดี๋ยวผมต้องชิมมะพร้าวตามคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มา มะพร้าวแล้วขอไส้รวมดีกว่าไส้รวมหนึ่งกล่อง
ได้ค่ะ
เอารวมทุกทุกอย่าง
แต่ว่าเดี๋ยวรอมะพร้าวสักครู่ค่ะ
อ่ารอมะพร้าวด้วยเพราะลูกค้าไอ้ผู้ชมคอมเมนต์บอกว่ามะพร้าวร้านนี้อร่อยมากหน้ามะพร้าวนะ
ได้ ใช่ค่ะ
อ่า
ผมต้องเลือกมะพร้าวอ่อนกำลังดีอ่อนเกินก็ไม่ได้แก่เกินก็ไม่ได้
อ่า ก็คือต้องมะพร้าวที่อ่อนพอดี
มะพร้าวเนื้อหนึ่งใช่ค่ะมะพร้าวเนื้อหนึ่ง
แล้วก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม
ใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวว่าแคะกันไม่ทันนะ ถึงแม้ลูกค้าเรื่อยๆไม่ลุมนะแต่แคะไม่ทัน เสาร์อาทิตย์นะจะเป็นอีกเรื่องเลยนะเดี๋ยวผมมีโอกาสนะถ้าวันเสาร์ที่ผมมีโอกาสนะผมจะมาถ่ายให้ดูแต่ว่าส่วนมากผมจะไม่ค่อยมีโอกาสเสาร์อาทิตย์จะยุ่งมากกับการไปไลฟ์สดพี่ญานะ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาเดินนะจังหวะที่ว่า โล่งๆนะวันนี้วันศุกร์ ก็มีโอกาสได้มาเดินดูนะ
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้ที่เรามา ถ่ายตรงนี้ก็ยังไม่เคยได้มาถ่ายเจาะเป็นประเด็นเป็นร้านร้านให้ผู้ชมได้ชมเลยนะวันนี้ก็เรามาดูอยู่กับที่ร้านขนมครกโคตรอร่อยลุงทินกันนะลุงทินขนมครกโคตรอร่อยนะชื่อนี้เป็นชื่อที่พี่ญาตั้งให้นะ เราไปดูกัน ไปดูพ่อค้าวิธีแคะของพ่อค้าว่าแคะแคะยังไง ทำยังไงถึง
น้องก้าวอย่าไปเล่นตรงนั้นลูกไม่ได้น้องก้าวไปยืนตรงนู้นก่อนเดี๋ยวแม่ให้โทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
ออกมาได้สวยงามเป็นแผ่นเนียนแค่นี้นะมาดูกัน
เคล็ดลับของผม คือเราไม่ใช้น้ำมันเราใช้เป็นไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็ม
ครับมันทำให้กระทะ
มันช่วยเรื่องอะไร
ร่อนแล้วหอม
ร่อนง่ายแล้วก็
ร่อนแล้วก็แป้งไม่เดือดค่ะ
แล้วหอม
อ๋อมันต่างจากน้ำมัน
ครับน้ำมันมันจะไม่
คนทั่วไปใช้น้ำมันกัน
ใช่ครับ น้ำมัน
น้ำมันจะทำให้แป้งเดือดค่ะพี่ก้นมันจะเป็นรู
อ๋อ
ก้นจะไม่สวย
อ๋อที่มันเป็นปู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 นั่นคือมันเป็นน้ำมันอ๋อ
เพราะน้ำมันใช่ค่ะ
แล้วไปเอาสูตรนี้มาจากไหนครับไข่แดงเค็ม
ลุงทินเลยค่ะลุงทินคือเป็นสูตรโบราณจริงๆเลยอะค่ะก็คือเจ้าของสูตรคือลุงทินค่ะ
ลุงทิน อ๋อ ลุงทินเป็นใครครับ
เป็นลุงค่ะ
อ๋อเป็นลุงทีนึง
ใช่ค่ะเป็นคุณลุง
อ๋อเนี่ยมาแล้วดึงออกง่ายมากเลยครับ
มันจะร่อนเลย
แล้วดูดิยังกระเทปร่อนเลยนะ
ใช่ค่ะ
ยังกระทะเทปร่อนเลยดูดิ แล้วขอไข่แดง
ไข่แดงเค็ม
ไข่แดงเค็มด้วยต้องเป็นไข่แดงเค็มด้วย
ใช่
แล้วไข่ขาวไปไหนนะครับ
ทิ้งค่ะ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลย
ไม่เอาไปกินข้าวต้มอ่ะ
<laughs> เยอะไปค่ะพี่
อ๋อ
วันหนึ่งผมใช้ตอนนี้วันหนึ่งประมาณ
<laughs> วันหนึ่งสิบลูก
อ๋อประมาณสิบลูกเอามาใช้เช็ดเช็ดเตาอย่างเดียวนะ
ค่ะ
อ๋อ
ลูกละ
ลูกลูกละแปดบาทเอามาเช็ดเตา
ค่ะ
อืม
<laughs>
เทคนิคเทคนิคการร่อนและเทนะ
นี่เลยครับผมไม่เอาแป้งสุก
อืมก็คือเราไม่เอาแป้งข้างใน
ใช่ค่ะ
เราจะเอาตัวที่ล้วน
เอาแค่มันตัวโกะเป็นตัวรองก้นเฉย นี่คือได้แล้ว โอ้ดูร่อนงี้เลยนะ มันร่อนง่ายงี้เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ดูดิดึงขึ้นก็หลุดแล้วอ่ะ โอ้โหมหัศจรรย์มากๆคือดึงขึ้นหลุดเลย เหมือนกับเอาง่ายเหมือนเหมือนกระทะเทฟลอนจริงๆนี่
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นเหล็กนะคะพี่
เป็นเหล็ก นี่ใช้ไข่แดงเค็ม
ก้นเขาจะเนียนอย่างนี้เลยอะค่ะพี่
อืมครับเนียนเลยเลย นี่คนสนใจแฟรนไชส์ขายไหม
ไม่ขายค่ะพี่
ไม่ขายเหรอครับ
ค่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
มัน หนูอะไม่ได้ห่วงนะคะพี่แต่ว่ามันยาก
ครับ ยาก
มันรายละเอียดเยอะ
ยากตรงตรงไฟตรงแป้งตอนหนูไปฝึกอะค่ะพี่หนูหนึ่งเดือน
อ๋อ ครับ
ที่ว่าแบบว่าไปเฝ้าดูไฟเฝ้าดูว่าแป้งต้องเป็นยังไงอะค่ะเพราะว่ามันจะเกิดแบบ
อ๋อ
นานเกินไปแป้งออกน้ำหรือว่า
อ๋อ
เร็วเกินไปก็ไม่ได้อะค่ะพี่ทำแป้งออกมาแล้วมันต้องมาแช่อีกอย่างเงี้ยค่ะคือมันต้องมีเทคนิคเยอะมากหนูก็เลยแบบ
ครับ
บอกสูตรไม่ได้เพราะว่ามันยาก
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆมาอยู่กับหนูได้นะเดือนหนึ่ง ได้
เออหัดทำไปเรื่อย
<laughs> ใช่ค่ะต้องแบบดูกันไปเรื่อยๆสำคัญหลักๆเลยก็อยู่ที่ไฟค่ะพี่
ไฟ
ไฟใช่ค่ะเพราะว่าสังเกตดูว่าหนูจะกั้นลมหมดเลยหนูจะไม่ให้ลมเข้าเลยหนูยอมพวกหนูยอมร้อนนะคะพี่
อ๋อ
เพราะว่าใช้ไฟแบบ
อ๋อคือ
นิดเดียวมากๆเลยค่ะพี่
การฉากแล้วใช้ไฟอ่อนที่สุด
ใช่ใช่ค่ะถ้าลมแรงก็คือเป็นอุปสรรคเลย รวมรวมมะพร้าวใส่มะพร้าวให้แกเยอะๆเลย เพราะว่าแกหล่อมะพร้าว
ไม่รู้กันพูดได้
ขนมครกร้อนๆเลยค่ะแวะชิมก่อนได้นะคะ ขนมครกร้อนๆชุดละยี่สิบห้าบาทเลยค่ะ
นี่นะครับได้มาแล้วนะก็คือขึ้นมาแล้วร้อนใหม่ๆกันเลยนะครับดูความเนียนของตัวก้นก้นครกนะก้นครก อืม เนียนมาก แล้วตัวข้างในอ่ะที่แตกต่างจากที่อื่นอ่ะคือเนี่ย ความเยิ้ม ความอะไรเนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะผู้ชมนี่ผู้ชมนี่เห็นไหมเนี่ยเราสามารถเทออกมาได้เลยนะ ข้างในนี่นุ่มนิ่มแล้วแบบเป็นแบบ แบบนี้เลยผู้ชมดู อืม หอมนุ่ม อืมหอมครก คือมะพร้าวหอมจริง ตัวมะพร้าวหอมตัวไส้ข้างในมีตัว แป้งนิ่มๆ อืม อืม คือ จะบอกว่าไงอ่ะ คือกินแป้งกรอบๆแล้วกินตัวข้างในอ่ะมันเป็นแบบ
ขนมครกร้อนๆเลยค่ะ
จะบอกว่ากินอะไรดีอ่ะ อารมณ์เหมือนหน้าหนมถ้วยก็เหมือน นะ คือของเขามันไม่เป็นไม่เป็นก้อนอ่ะมันเป็นเหลวๆอยู่ตรงกลางอ่ะ กินที่ไหนมาก็ยังไม่เคยเจอแบบนี้นะ ที่แบบว่ามันมีความ ละมุนของเนื้อเนื้อแป้ง เนื้อเนื้อแป้งข้างใน แปลก
ขนมครกร้อนๆเลยค่ะ
บอกแปลกอะไรนี้เพราะเคยกินขนมครกมา ไม่ว่าเป็นขนมครกโบราณ ขนมครกประยุกต์ แต่ยังไม่เคยเจอไส้ ความเนียนข้างในของ ตัว น่ะ ตัวเนื้อตัวเนื้อข้างในเงี้ย
ผมไหมครับผมร้อนๆเลยครับ
คือมีความเนียนมีความเป็นแบบ เหมือนโยเกิร์ตอะ
ผลไม้ไหมครับกล่องละยี่สิบบาทจ้าผลไม้สดๆเลยครับ
แล้วก็ข้างนอกกรอบ
ผลไม้ไหมครับ
อืม
ไหมครับหมูร้อนๆเลยครับ
อืมร้อน นี่เริ่มเลย
ขนมครกร้อนๆค่ะ
มา
มีเป็นเอ่อต้นหอมล้วนค่ะแล้วก็ข้าวโพดล้วนแล้วก็มะพร้าวข้าวโพดผสมกัน
มีความเนียนมีความขาวมีความละมุน
เอามะพร้าวข้าวโพดผสมได้เลยค่ะ
แล้วหอมไข่แดงจริง เอกลักษณ์คือหอมไข่แดง
ยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ตัวก้นแป้ง
ทานเลยเหรอคะคุณลูกค้าระวังร้อนนะคะ
อร่อยคือใครมา
ค่ะระวังร้อนนะคะ
โกดังพี่ญาคนรุมนะก็อย่าลืมนะมาอุดหนุนกันได้เลยนะ
<laughs>
อุดหนุนได้เลย
ค่ะ
ขายทุกวันนะครับ
ขอบคุณค่ะหนึ่งนะคะ
หยุดทุกวันจันทร์นะครับหยุดทุกวันจันทร์เอาไว้อุดหนุนกันได้นะแล้วเป็นแนวขอตัวกลับไป
ทานเลยนะคะ <laughs> ระวังร้อนนะคะขอบคุณค่ะ
ร้านก่อน แล้วยังไงจะอัปเดตให้ดูร้านอื่นต่อไปว่าเราจะพาไปดูร้านไหนกันต่อไปนะครับในโกดังพี่ญาคนรุมยังมีอีกหลายอาชีพเลยให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับแล้วติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับ พ่อค้าแม่ค้าสวัสดีครับ ดีครับสวัสดีครับ